ไปนอนกินอ่ะพ่อเพชรกิน
นั่งทานดีๆสิลูก
เพชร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 กินจุ้งหมดแล้ว
ขึ้นค่ะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับคุณย่าคุณยายน้องเพชรน้องพลอย357 บาท เหมาชมได้2 เดือนเลยครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มใครที่ โอนแล้วแต่ส่งสลิปยังแอดมินยังไม่ดึงเข้ากลุ่มก็ทักมาที่เฟซส่วนตัวผมได้นะครับเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม
พ่อดูเพลงขึ้นพ่อดูสิพ่อ
เอาฟ้อน
เอาทำให้พ่อดูหน่อยพ่อไม่ว่าดูหน่อย
ไหนทำให้พ่อดูหน่อย
เอา เงียบเลย ทำยังไงนะเมื่อกี้เนี่ยดนตรีขึ้น
โดน
ตุ้ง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 จริง
เออ สวยเดี๋ยววะ
จริง จีบมืออย่างนี้ตุ้งจริงตุ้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 งจริง ตุ้งจริงตุ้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 งจริง ตุ้งจริงตุ้งตุ้งตุ้ง มาแล้ว ดนตรีมาอีกแล้ว เอา อยากไปเหรอคะ
แต่งหน้าไหม
แต่งหน้าก่อนไหมแต่งหน้าค่อยไปไหมมาแต่งหน้าก่อนนะแต่งหน้าก่อนนะพ่อนะพ่ออิ่มแล้ว
มา แต่งหน้าก่อนไหม โอเค
น้ำให้กินไหมคะมีหลอดไหมคะพ่อไม่มีหลอด
เอา อันนี้ของพ่อขอก่อนลูก
แม่สดน้ำมันที่แรกว่าบอก
หนูเอาอันนี้โอเค
โอ้ยสดน้ำ
หนูเอาอันนี้นะลูก น้องเพชรแต่งคันนี้พลอยแต่งแล้ว
พ่อ เบิ่งทาอะไรกินข้าว
พับเพียบตลอดเลยพ่อย เบิ้งเนี่ยพี่น้อง
มากินข้าวจ้าพี่น้อง
พับเพียบตลอดเลยน้องพลอย
ข้าวสดน้ำต้มจิ้ม
น้องเพชรจังนางสั้นเขาจะเลยติ
เนี่ย มันเป็นพ่อใหญ่ปั๊บทันทีเลย เอาน้ำอีกไหมยายเอาให้ นะ
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับขอสนับสนุนนะฮะซื้อเป็นรอบก็ได้ EP 19 20 21นะฮะรอบละ100 กว่าบาทแต่ว่าถ้าซื้อเหมาก็357 บาทก็ชมได้2 เดือนเลยครับ วันที่11นี้ก็จะแถมเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไลฟ์แถมให้นะครับวันที่11เป็นงานส่วนตัวไม่ได้ขึ้นในคิวในคิวงานอาจจะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นงานส่วนตัวแบบเจ้าภาพไม่ได้ให้คนข้างนอกเข้าไปแต่ว่าเต็มวงใจเกินร้อยแล้วก็เต็มวงในแอนอรดีนะครับแต่ผมจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์ในกลุ่ม EP 19ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ครับแถมฟรีEP แรก ของรอบเนี่ยเหมารอบนี้ก็คืองานบวชของ น้องทีม ลูกไส้ของป้าแดงแดงพรทิตานะครับเป็นสิบวชอาจารย์พิมพ์มือเครื่องเป่า ลูกไส้ของหัวแก้วหัวแหวนของแดงพรทิตาเป็นสิบวช มีแอนอรดีพร้อมอยู่โกสุมพิสัย
หน้าใหม่ของวงการหมอลำไทยไปด้วยกัน ตลอดทุกงานการแสดงในฤดูกาลนี้
แล้วก็เดือนพฤษภาอีกสองรอบครับ
จะมอบความสุขความบันเทิง
เหมาไปเลยรอบสุดท้ายของปีแล้วครับ
และความประทับใจให้กับทุกท่านอย่างเต็มที่
รอบสุดท้ายของปีแล้วครับขอ กำลังใจจากคุณย่าคุณยายน้องเพชรน้องพลอยแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยแฟนคลับใจเกินร้อยแฟนคลับแอนอรดีแฟนคลับ AB ทุกท่านนะฮะ
ใจเกิน
ขอคนละบัตรคนละใบซอยเหมากันครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลยป้าหนิงลิงก์ มันขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ ลิงก์มันขึ้นอยู่ใช่ไหมครับผมปักหมุด มันปักหมุดได้อยู่ใช่ไหมครับ อุ้ยขึ้นแล้วดนตรีขึ้นแล้ว เหมาแล้วค่ะขอบคุณครับ แม่จ๋านี่เห็นไหมแม่เข้ามาแล้วแม่เข้ามาแล้วแม่อ่านเฟซเราหรือยัง
โบราณสถาน
แม่ยังไม่อ่านเลย
ชื่อว่า
ส่งรูปให้แม่อยู่แม่จ๋า
สถาน
เออแม่จ๋าแม่จ๋าสู้ๆ
ศิวมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงส่งที่สุดในศาสนา
แม่สงสัยยังไม่ลงเวทีไหมนี่
โดย
พักเบรกเหรอครับ
วินิมา ที่ประทับพระศิวะบนเทือกเขาไกรลาส
สงสัยแม่ลงมาเบรก
เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์